อ่าสวัสดีครับ วันนี้ผมเชนกับฟี่นะครับ จะมาสอนวิธีการเล่นยังไงให้เก่งนะครับ เล่น Mta ไงให้โหด เดี๋ยวเราไปดูเลยนะครับ อ่า วิธีที่หนึ่งนะครับ เราต้องใช้กลยิงมันนะครับ แล้วก็ยิงแม่นๆนะครับ โดยปืนที่เราจะใช้คือ เอ็ม สี่ เอ สาม สี่ สี่ โอ เอส ดี นะครับ เดี๋ยวเราไปดูนะว่ายิงยังไงให้โหดครับ ตายสองตายสาม เอ้าเพื่อนตาย เพื่อนตาย
ชิบหายเลย
ดีครับ วิธีเล่นยังไงให้โหดเดี๋ยวสำหรับคนครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีเล่นไงให้โหดสำหรับสไตล์บ้าง อ่า แล้วก็วิธีที่สองนะครับ การยิงโดยใช้สไนยังไงให้โหดนะครับ เราไปดูเลย หนึ่ง สอง สาม เอาไม่ตาย สี่ ห้า หก ยิงยังไงให้โหดครับ ยิงไงให้โหดก็ต้องยิง quick scope ครับ เป็นไง แค่ปืนเล็งก็ตายแล้ว เออ เป็นไงผมกับวิธียิงสไนยังไงให้โหดนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากครับ แค่คุณกดคลิกขวา แล้วก็เลื่อนลูกกลิ้งเมาส์ แล้วก็กดคลิกซ้ายยิงเลยครับ นั่นแหละครับ วิธียิงให้โหด
ต้องให้กู warp ไปด้วยเหรอ
อ่าแล้ววิธีที่สามนะครับ วิธียิงไงแบบซุปเปอร์โหดนะครับ ก็ไปดูเลย ตายหนึ่ง ตายสอง ตายสาม ตายสี่ ตายห้า ตายหก ตายหมดเซิร์ฟครับ หมดเซิร์ฟ หมดเซิร์ฟครับ อ้าวไอ้เหี้ยแพ้มาจากไหนเนี่ย เฮ้ย แพ้ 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 ยิงแพ้ แล้วแพ้มาป่วนอะไรเนี่ยฮะ หืม อยาก อยากหมดเซิร์ฟกับเขาเหรอ หืม แพ้ แพ้เหรอ แพ้ ตอนนี้เหมือนสารคดีนายพรานแบกิวกับแพะขาวนะครับ โอ้ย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 แพะสะท้อน damage ครับ ก็ขอจบคลิปกันเพียงเท่านี้ครับ ถ้าชอบก็กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะครับ บาย